คราวนี้มาที่สมาคมวิศวกรโครงสร้างนะคะ ซึ่งเสนอแนวทางการแก้ปัญหามาตรฐานการก่อสร้างโครงการใหญ่ในพื้นที่สาธารณะ ขจัดความเสี่ยงจากการเกิดเครนลอนเชอร์ถล่มในอนาคตค่ะ โดยเหตุการณ์เครนลอนเชอร์ถล่มต่อเนื่องถึง สี่ ครั้งนะคะ นับตั้งแต่การก่อสร้างทางยกระดับลาดกระบังอ่อนนุชในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การก่อสร้างถนนพระรามที่สอง ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาจนกระทั่งถึงต้นปีนี้ที่เกิดเหตุการณ์ซ้ำเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงที่สีคิ้ว และการก่อสร้างถนนพระรามที่สอง อีกทั้งเหตุตึกถล่มจากแผ่นดินไหวแล้วก็หลุมยุบ จากการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อมรพิมานมาศนะคะ นายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย ตั้งข้อสังเกตบอกว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นกับโครงการนะก่อสร้างภาครัฐทั้งหมด จึงจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขรากเหง้าของปัญหา โดยมี หก ข้อเสนอก็คือ หนึ่ง คือการหยุดก่อสร้างภาครัฐที่ใช้เครนลอนเซอร์ ในพื้นที่สาธารณะไว้ก่อน แล้วก็ทบทวนมาตรฐานการก่อสร้างทั้งหมด สอง ก็คือการตั้งคณะกรรมการสอบสวนที่เป็นอิสระจากหน่วยงานเจ้าของโครงการ ให้หน่วยงานวิชาชีพอื่นที่ไม่ได้ร่วมเป็นกรรมการมีสิทธิ์ให้ความเห็นได้เพื่อป้องกันการฮั้วกันในทางวิชาชีพที่อาจจะปกปิดสาเหตุที่แท้จริง สาม คือการลงโทษผู้กระทำความผิดอย่างจริงจัง ทั้งอาญาแล้วก็แพ่งนะคะ และขึ้นบัญชีดำผู้รับจ้างที่กระทำผิด ไม่ให้รับงานก่อสร้างในอนาคต และสี่ก็คือการแก้ปัญหาในการจ้างช่วง เพราะว่าผู้รับเหมานั้นได้ที่ได้สัญญาก่อสร้างจากภาครัฐแล้วเนี่ยบางครั้งไม่ได้ดำเนินการเองนะคะ แต่ว่ามีการไปจ้างผู้รับเหมาซึ่งเป็นลักษณะของการจ้างช่วงที่มันด้อยคุณภาพ ก็เลยเป็นเหตุอีกเหตุหนึ่งเนี่ยนะคะที่ทำให้หย่อนมาตรฐานด้านความปลอดภัย ดังนั้นรัฐเนี่ยต้องมีการออกหลักเกณฑ์การจ้างช่วงให้ชัดเจนด้วยนะคะ ประการที่ห้า การแก้ปัญหานอมินีทุนก่อสร้างต่างชาติในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มจะมีทุนก่อสร้างต่างชาติเข้ามานะคะ แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ในการประมูลงานภาครัฐ เพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนผู้รับจ้าง จึงร่วมกับผู้รับจ้างไทยในการเข้าร่วมประมูลงานก่อสร้างภาครัฐ แล้วก็มีการตัดราคาเพื่อให้ได้งาน และเมื่อได้งานแล้วผู้ที่ทำงานจริงนั้นก็กลับเป็นบริษัททุนต่างชาติ โดยที่ผู้รับเหมาไทยได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งนะคะแล้วก็เมื่อเป็นการรับงานราคาถูกเนี่ยแน่นอนนะ ก็ไม่สามารถที่จะรักษามาตรฐานความปลอดภัยได้ ประการที่หก การออกกฎเกณฑ์การขึ้นทะเบียนเครื่องจักรเครนลอนเชอร์ เพราะปัจจุบันนั้นมีการนำเข้าเครนลอนเชอร์มือสองราคาถูกจากต่างประเทศ มาใช้ในงานก่อสร้างกันมากขึ้นนะคะ ซึ่งไอตัวเครนลอนเชอร์เหล่านี้บางครั้งมันก็มีการปรับแต่งขึ้นใหม่นะ จากของเดิมก็คือว่า ใช้เหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะไม่มีวิศวกรในการลงนามขาดการควบคุมและการขึ้นทะเบียนจากภาครัฐด้วยทั้งนี้นายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างก็เลยย้ำนะบอกว่าภาครัฐเนี่ยนะคะจำเป็นต้องเข้าใจแล้วก็รู้ทันปัญหารากเหง้าที่ทำให้เกิดการถล่มทุกกรณีและต้องเร่งออกมาตรการหรือว่าการปรับปรุงกฎหมายกฎเกณฑ์ต่างๆนะเพื่อให้การก่อสร้างไทยนั้นมีมาตรฐานป้องกันความเสี่ยงไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซากขึ้นอีกค่ะ